Action ฮาเฮ
อันนี้เหรอ อันปัน ร้านอาหารมันก็ มีตั้งเยอะแยะทำไมถึงเลือกมากินร้านธรรมดาธรรมดาแบบนี้เหรอ
ก็อันปันชอบร้านนี้นี่ไตร้านเนี้ยอร่อยทุกอย่างเลยนะ
โอเค งั้น อันปันอยากกินอะไรอ่ะอันปันสั่งได้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
เต็มที่เลยนะ
อืม
โอเค
ลูกค้ามาลูกค้าอ๋ออุ๊ยสมควรจะบอกแต่แรก สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ อ้าวหนูอันปันลูกค้าสุดพิเศษของป้านี่เอง
สวัสดีค่ะป้าพึ่ง
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ อย่าบอกนะว่าคนเนี้ย จะเสียมารยาทไหมถ้าป้าจะถามว่า แฟนหนูอันปันหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ตายแล้ว แต่ก่อนแฟนป้าก็หล่อแบบนี้แหละ หล่อน่ากินอ่ะ อุ๊ยไม่ใช่จ้ะคือหมายถึง หล่อเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับหนูอันปันมากเลยนะจ๊ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ไปค่ะ
อ๋อไตร ป้าพึ่งนะลูก เอาเบอร์ไลน์ปะ เผื่อโทรมาสั่งอาหาร เออ จ้ะป้าขอโทษ แต่วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
ได้อยากกินอะไรไหมร้านเนี้ยอร่อยทุกอย่างเลยนะ
อันนี้ใช่จ้ะ
ตามใจอันปันเลย อันปันอยากกินอะไรอ่ะสั่งมาเลย เรากินได้หมด
กินได้หมดเลยเหรอ
อืม
โอเคงั้น ป้าพึ่งเตรียมจดนะคะอันปันขอ ข้าวผัดปู
หมูทอดขอเป็นหมูสามชั้นค่ะไก่ทอดค่ะคั่ววุ้นเส้นค่ะข้าวผัดใบกะเพราสามชั้นคั่วพริกเกลือยำผักบุ้งกรอบหมูมะนาวไก่ทอดเป็ดทอดหอยทอดค่ะแล้วก็แล้วก็
อ๋อเดี๋ยวอันปัน อันปัน อันปันสั่งเยอะขนาดเนี้ย อันปันกินหมดเหรอ
ตายก็อันปันหิวนี่ แต่ว่าแค่เนี้ยตายเลี้ยงอันปันไม่ไหวอะ
โอ้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอันปัน คือ เราแค่ กลัวอันปันกินไม่หมดก็เท่านั้นเอง
ไม่หมดอ่ะก็ห่อกลับได้นี่ไต
ใช่ใช่ใช่ห่อกลับได้นะจ๊ะ
กลับได้ไว้ <laughs> โอเคโอเคงั้นก็ได้จ้ะงั้น ตามนั้นเลยนะ
ตามนั้นเลยเนาะ ตามนี้เลยค่ะป้าพึ่ง
ได้เลยค่ะ ตามนี้นะจ๊ะ ไอ้บอส มัวทำซากอะไรอยู่หลังบ้านอะ มารับออเดอร์ลูกค้าสิ
ล้างถ้วยอยู่ หัวงอกพูดมาฮะ
ล้างถ้วยล้างถ้วยแล้วของมึงทำไมไม่หาบ่ายนี้ไม่เสร็จเหรอฮะเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะเดี๋ยวเดือนนี้ตังเงินเดือนมึง
เล่นเกมแล้วยังมาทำงานที่นี่อีกอ่ะป้า งอก
อิ่มแล้ว
อะไรนะอันปัน กับข้าวเหลือเพียบอยู่เลยอะทำไมอิ่มไวจังเลยอะ
ไต แค่นี้ทำไมไตต้องขึ้นเสียงใส่อันปันด้วยอะ แล้วอนาคตอะถ้าเราคบกันนานๆอะแล้วเราทะเลาะกันขึ้นมา ไตคงจะด่าอันปันเยอะกว่านี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอันปัน อันปันใจเย็นๆก่อนนะคือ เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อันปันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ไตอันปันอะผิดหวังในตัวไตมากเลยนะไต ปันไม่คิดเลยนะว่าไตจะเป็นคนแบบเนี้ย ไต เราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนอันปันอันปัน อะไรกันวะเนี่ย แค่นี้กับถึงต้องเลิกกันเลยเหรอวะ โอ้ แล้ว กับข้าวบนโต๊ะนี้ กูจะเอายังไงดีวะเนี่ย โอ้โห เหลือเยอะซะด้วย แล้วกูกินอะไรได้บ้างเนี่ย อุ้ย ไก่กูกินไม่ได้ดูกูเป็นเกาอีก โอ้โห ไม่กินแล้วก็ได้วะ ป้าครับ
จ๊ะ
เงินเลยครับป้า
เออจ้ะได้จ้ะ สักครู่นะจ๊ะ ทั้งหมด 8,700 บาทจ้า
ฮะ เท่าไหร่นะป้า
8,700 บาทไง
8,700 บาท เอาบิลมาด่วนเลยเอาบิลมาด่วนเลย
ได้เลยจ้ะแช่เด แช่
เฮ้ย อะไรของป้าวะเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยป้า ทำไมมันแพงอย่างเงี้ยโกงมาชัดๆเลย
อุ้ยป้าไม่ได้โกงนะจ๊ะพ่อหนุ่มนี่ถ้าไม่เชื่อก็ไปถามหนูอันปันดูสิเข้ามาที่นี่บ่อย
แล้วจะให้ผมไปถามเขายังไงอะป้า เขาทิ้งผมไปแล้ว
เหมือนฟอร์มูล่าวันเป๊ะเลย ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะถ้าเขาจะเลิกก็เลิกไปเขาจะทิ้งเธอก็ทิ้งไปป้ายังอยู่ คบกับป้าก็ได้ 8,700 ก็ไม่ต้องจ่าย ฮือแบบนี้ก็ เนี่ยเอามา 8,700 บาทถ้วน บอกให้คบก็ไม่คบตังค์ก็ไม่ต้องเสียไม่เป็นไร เอาเงินก็ได้ ซื้อกินข้างนอกง่ายกว่าเยอะ
<laughs> ป้าครับ ไหนๆก็ ผมมาถึงที่นี่ทั้งทีแล้วว่า ยังไงก็ ช่วยลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้อยาก สวยเลือกได้ ไม่ได้หรอกจ้ะพนมของที่เนี่ยวัตถุดิบนำเข้าเกรดพรีเมียมจากต่างประเทศเท่านั้นเลยนะจ๊ะ ไก่ดำจากเกาหลี แกงอ่อมจากแอฟริกา ไข่พะโล้จากบราซิล นี่หมูสามชั้นคุโรบุตะ ดูหน้าคุโรบุตะ
โรบุตะ
yes นี่โคขุนจากสวิตเซอร์แลนด์ข้าวนี้นำเข้าจากสวีเดนเลยนะจ๊ะดูสีดูสีเหมือนบ้านเราที่ไหน เห็นไหมเห็นไหม ส่วนป้าน่ะ Made in Thailand
แต่เท่าที่ผมดูมาเนี่ย ก็ไม่เห็นจะต่างอะไรจากร้านอาหารทั่วไปเลยนะครับ
ต่างสิพ่อหนุ่ม เมื่อกี้ก็บอกแล้วไงว่ามาจากไหนบ้างนี่กว่าจะมาถึงที่นี่นะค่าตั๋วค่าเครื่องค่าเดินทางค่าน้ำมันน่ะตั้งเท่าไหร่แล้วนอนยิ่งขึ้นราคาอยู่ด้วย <laughs> จ่ายมา 8,700 บาทจ้า
เออ จ่ายก็จ่าย สแกนแล้วนะ
ได้ มีอ๋อสแกน นู่นทางโน้นสแกนเลย
ประสาทจริงๆ เรียบร้อยละ จำไว้นะป้า ร้านป้าผมจะมากินแค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียว
ไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะพ่อหนุ่มครั้งเดียวอ่ะ ก็เกินพอ 8,700 บาท
แม่ ขอตังค์เติมเกมด้วยแม่
จะเรียกแม่ทำไม ตังเติมเกมเลยล้างจานให้หมดก่อนแกล้างเสร็จเมื่อไหร่แกค่อยมาเอาตังค์จากฉันวันนี้ค่าแรงแกเหลือ50 บาท
อยากกินอะไรสั่งเลยนะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
สวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ อ้าวหนูอันปันลูกค้าสุดพิเศษของป้านี่เอง
สวัสดีค่ะป้าพึ่ง
สวัสดีค่ะ อุ๊ย คนนี้ใครอ่ะ อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่ แฟนหนูอันปันเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตายละหล่อนะเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อป้าพึ่ง ไม่ตอบซะด้วย ไม่เป็นไร ว่าแต่ รับอะไรดีคะ